นะ อ่ะโยมข้างหลังว่าไง
ค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์ ค่ะเอ่อตอนนั้นเมื่อเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาไปที่อินเดียค่ะ
อืม
ก็ไปกราบนมัสการพระพุทธเมตตา ที่วิหารที่ต้นโพอะค่ะก็รู้สึกประทับใจมากคือพอไปกราบแล้วรู้สึกปิติน้ำตาไหลอะค่ะ
อืม อืม
ไม่ไม่ทราบว่าองค์จริงนั่นคือที่ รูปที่เขาปั้นพระพุทธเมตตานั้นใช่เป็นแบบองค์จริงท่านเป็นแบบนั้นเลยไหมคะ
องค์จริงคืออะไรของโยมอะ
หมายถึงว่าเอ่อคือรูปร่างของท่านนะคะหน้าตาของท่านของพระพุทธเจ้าอะค่ะ
คำว่าองค์จริงคืออะไร ท่านคือใคร อ้าว
เพราะว่า
หน้าตาของพระเจ้าก็ต้องเอาที่มหาปุริคลักษณะสิไม่ใช่เอาตามนั้นเอาตามพยัญชนะที่พระองค์พูด ไม่ใช่เอาตามที่เขาปั้นเขาโน้นปั้นอันนี้องค์จริงไหมคะเหมือนไหมคะโนมาดูพระสูตร
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
แน่นี่
แสดงว่าที่ที่วิหารก็ แบบตาม สูตรพูดไหมคะ
อ้าวโยมก็ต้องไปอ่านพระสูตรแล้วไปเทียบเอาสิเดี๋ยวอาตมาก็ไปวิจารณ์ใช่ไหมเออวิหารเขาว่าสิใช่ป่ะเออโยมวิจารณ์เองโยมอ่านพระสูตรแล้ววิจารณ์เองดูสิเหมือนไหมใช่ไหมพระสูตรก็มีเนี่ยมีหนังสือตถาคตเนี่ยก็มีบอกปุริคลักษณะมีอ่ะใช่ไหม เอออ่านเองมั่งสิหาความรู้เองนี่นะ เออ นะ อืม อ่าไม่เป็นไรก็เริ่มศึกษาเข้าใจละไปอ่านนะประหยัดเวลาเอามีคำถามอื่นไหม อ่าพอเข้าใจเนาะ อืม อ่าว่าไงทางใต้
โดนถาม
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับก็ผม
เออ
จิตแก้วทิพย์จากพัทลุงครับ
เออเห็นวันสองวันนี้มีแสดงธรรมที่นั่นใช่ไหมต้นโตไปแสดงธรรม
ก็อยาก ใช่ครับอาจารย์ครับ ครับ
ดีนะ
ครับ
เออ
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ส่งปันเตโตโต้ไปแล้วก็ได้สื่อต่างๆหนังสือนะครับ
ได้ประโยชน์ เออ อืม
ได้รับความสนใจจาก คุณครู
ใช่
เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเราทำโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะไปสามปี เสร็จแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านก็มามอบโล่สองปีสองปีหลังท่านบอกว่าอยากจะให้มีเด็กแบบนี้ทั้งจังหวัด
อืม อืม
ก็เลยท่านบอกว่าจะทำยังไงดีก็ปีนี้ทางกลุ่มพุทธวจนะสถาบันพัทลุงก็ได้ อบรมครูก่อนนะครับทั้งจังหวัด
อืม นะ
ก็เรารับสมัครแต่ครูอาจจะไม่มาทุกโรงนะครับอาจารย์ครับ
เออ
ไม่มาทุกโรงแต่ก็มาหลายโรงอยู่เกือบเกือบสองร้อยโรงเรียน
เออ
ก็คิดว่า ที่ได้วันนั้นนะครับ
ก็เยอะนะสองร้อยโรงเรียนเนาะ
ครับก็ท่านบันเตโตโต้นี่ได้แสดงธรรมได้ยอดเยี่ยมมากๆเป็นที่ชื่นชมของคุณครู
นะฮะ ใช่ ขยันในการงานอาชีพนะรู้จัก
ครับครับ ครับ
อารักขาเก็บทรัพย์นะอ่า
ครับครับ
นะ
แล้วก็
เนี่ยสอน การเป็นอยู่ในปัจจุบันใช่ไหมแล้วก็สัมปรายะด้วย
การเป็นอยู่ในปัจจุบันครับ ครับครับ
อ่าสัมปรายะก็ศรัทธาศีลจาคะปัญญา
ครับครับ
นะอ่า เยี่ยมเลย
ครับ ก็คิดว่าผมเดี๋ยวจะทำรายงานมาดูให้อาจารย์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็ผลพวงตรงนี้ครับพระอาจารย์ครับเด็กที่ท่องพุทธวจนะได้นี่เขาสามารถที่จะไปสาธยายปฏิจจสมุปบาท
อืม
ให้คนป่วยนะครับคนป่วยที่จะสิ้นชีวิตฟังบางคนนี่เด็กนักเรียนนะครับไปสาธยายให้กับ ให้กับคุณย่าก็ฟังนะครับก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยก็เกิดผลดีเดี๋ยวรายละเอียดผมค่อยๆมานำเสนออาจารย์
อืม อืม อ่า
แต่ว่ารายละเอียดของวันที่ประชุมเมื่อวันที่สิบสี่นะครับได้รับความสนใจจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกอบจนะครับก็ได้อนุเคราะห์ ศูนย์ประชุมให้เราได้บรรยายให้เราได้จัดกิจกรรมเป็นศูนย์ประชุมเดิมที่พระอาจารย์ไปแสดงธรรมนะครับ
อืม
ที่เดียวกันนะครับ ก็ได้รับ การสนใจเป็นอย่างมากนะครับคิดว่าจะ
อ่าฮะ
หลังจากนี้นะครับก็ ลงไปโรงเรียนแล้วก็จะให้เด็กๆนะครับได้ท่องพุทธวจนะเพื่อที่จะมาประกวดกันอีกรอบหนึ่งในวันพ่อนะครับ
อ่า ดีดีเยี่ยมเลยทำไปเรื่อยๆเนาะ
ครับสาธุกันอาจารย์ครับ
อ่า ภาคใต้ ตอนนี้ ก็ น่าจะขยายไปได้เยอะเนาะ อีสานก็ไปเยอะ อีสานก็เพียบเลยนะ อืม ทางเหนือทางเหนือก็เป็นครั้งคราว
ฮัลโหลเออ อืมเอ่อและอีกอีกอันนึงครับขออีกคำถามหนึงครับโอเค
อ่า
ตรงนี้ จะบอกว่าแบบ ที่พวกเราทุกคนเนี่ย บอกที่อาจารย์เคยบอกว่าฟังคนที่เคยคนที่ได้ฟังเนี่ย มีเป็นส่วนน้อยใช่ไหมครับผม
อืม
คือความเป็นส่วนน้อยเนี่ย เอ่อไม่ว่าใครก็ตามที่เคยได้ฟัง จากพระอาจารย์แสดงธรรมตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่อาจารย์เริ่มแสดงธรรมทั้งหมด จนถึงตอนนี้ครับผมจนถึงวันนี้เป็นครั้งแรกด้วยทุกคนที่ได้ฟัง ทั้งหมดนั้นเป็นส่วนน้อยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ ที่ได้ฟังธรรมตถาคตครับ
มันควรจะรวมตั้งแต่ผู้เจ้าเทศนาครั้งแรกไหมล่ะ ใช่ไหมแสดงปฐมเทศนาน่ะ ใช่ไหมอ่าแล้วลืมไปทำไมลืมไปได้ยังไงก้อนเริ่มเลยตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม
คือโอ้
อืม
มันทั้งตั้งแต่อาถ้าถ้ามันถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าตั้งแต่ปฐมเทศนาครั้งแรกตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้สองพันห้าร้อยปี
เออมันก็อยู่ที่ว่าใครได้ฟังเนื้อแท้ในคำพระศาสดา ซึ่งอาจจะมีที่ไหนก็ได้ใช่ไหม ที่เขาอาจจะหยิบไปบางคำบางท่อนบางตอนก็แล้วแต่ไง อ่าแต่ถ้าไปปะปน ปะปนคำแต่งใหม่มากคนนั้นก็สับสนเองเปิดธรรมที่ถูกปิดไม่ได้ ใช่ไหมเพราะภาพมันจะไม่ต่อไงภาพมันจะขัดแย้งกันอืมแต่ถ้าเป็นคำพระศาสดาล้วนๆก็ภาพจะ ต่อเนื่องกันเปิดธรรมที่ถูกปิดได้
ก็ถ้าหมายความว่าคนที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือว่าแต่ก่อนทั้งหมดถือว่าโชคดีแล้วประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นคำของตถาคต
อืม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บอ่ะ นะ อืม
เอ่อ อีกนิดนึงครับ คำว่าเศษดินปลายเล็บตรงเนี้ย สัตว์ที่ได้ทรงจำทำไว้แล้วเอ่อเออสัตว์ที่ได้ฟังธรรมแล้วทรงจำไว้ไม่ได้มีมากกว่าโดยแท้ตรงนี้คือ
อ่า เหมือนกันก็เศษดินปลายเล็บใช่
เหมือนกับ คือฟังแล้วแล้วก็มีเศษดินปลายเล็บของในที่ฟังใช่ไหมครับอาจารย์
นะฮะ
อ๋อ <laughs> มันน้อยขนาดไหนครับอาจารย์
ก็ขนาดไหนก็ขนาดดินปลายเล็บนะจะว่าขนาดไหนล่ะ <laughs> อืม
โอเคครับอาจารย์
เออ
ขอบคุณมาก